It's my life, it's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live while I'm alive. It's my life. My heart is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live while I'm alive.
ให้นะ โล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  นะโอ้ว้าว ว้าว ว้า skin มาใหม่ฮะ นี่แจ็คครับ Assassin นะ Assassin Creed เขาแบบไม่มีชื่ออะไรงงฮะ นี่เนี่ยเชื่อเท่ เท่เท่เท่ ถ้าแบบมันอันนี้มันเปลี่ยนใหม่นะเราเข้าที่เบลนะ เบลเสร็จแล้วก็จะมี skin หลาย skin นะเนี่ย ถ้าเป็น Internet Explorer นี่จะดูไม่ได้นะ เพราะว่าผมลองดูแล้ว เนี่ยเต็มแล้วจอไหนได้ฮะ โอ้โห เต็มแล้ว สมมตินะ คุณ ผมจะเอา skin Dead Space เนี่ย คลิกไปแล้ว ถ้าคุณอยากให้เร็วๆคุณก็ก๊อปตรงนี้นะ ตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ ตรงนี้นะฮะ หรือรอให้มันเสร็จก่อนนะ ถ้าไปดูข้างล่างนะ Display เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็อย่างแรกฮะ นี่นะก๊อปดึงลากมา ไม่นะ ไม่นะ เนี่ย display นะใช่ไหมฮะ display นะก็เนี่ย ถ้าสมมติเนี่ยมันมีแบบ PPS เนี่ยไม่ต้องนะฮะก็ อย่างแรกเลยฮะเข้าเกม Minecraft อะ นี่นะอย่างแรกฮะก็ เข้ามานี้เลย Minecraft MC นะฮะ โอ้โหลุล อ้าว อะไรเนี่ย Minecraft SP เป็นไรอ่ะ เข้าไม่ได้นะครับก็ คนอื่นคงจะรู้ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ เนี่ยแบต้า My God Minecraft Minecraft SP เนี่ย ก็ลบไปแล้ว Pass เนี่ยวางลงไปนะก็ไม่รู้ว่าทำไมต้อง force update ก็ Enter Game นะก็ไม่ให้ force update นะ เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้เพราะมีคนบอกผมว่า force update นะ โอ้ไม่นะ ก็ถ้าเสร็จแล้วก็ ปิดเลยฮะ ก็โอ้ไม่นะ โอ้ย minecraft เป็นอะไรเนี่ย เนี่ยคุณก็ single player นะ เนี่ย รอ ครับลองดูครับ นะกด F5 ฮะ แล้ว skin ก็ F5 อีกที เนี่ยหน้าเป็น Dead Space แล้วใช่ไหมฮะกด E นะฮะเนี่ย เอาก็ออกแล้วเนี่ยหน้าตัวเป็น Dead Space แล้วฮะ แค่นี้นะก็ลง skin นะฮะแต่คือแบบถ้าลง skin อย่างเงี้ยอาจจะ เขาอาจจะบอกว่าเบื่อเพราะว่าต้องให้ OP นะเวลาเข้าไป search นี่ ผมรับรองอะเวลาคุณเข้าไปใน search นี่คุณจะ ได้แน่นอนนะ คือแบบ คนอื่นเขาก็มองเห็นเรานะ แต่เขาจะให้ OP ชื่อสมมติชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้ไม่ได้บอก พี่ครับขอเปลี่ยนเป็นชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้พี่เขาก็บอกโอ้ยเอาเลือกตัวไหนตัวนั้นที่จะให้ OP นะ ก็เอาไว้แค่นี้นะในการลง skin Minecraft มา ก็ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ